มาชมพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ปรกโพธิ์ ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ ที่ได้รับความนิยมของนักสะสม พระเครื่องเมืองไทยเนาะครับเนาะ อันนี้เราก็มาดู ร่องรอยของธรรมชาติ ในองค์พระที่มีอายุเป็น ร้อยๆปีเนาะครับเนาะ นี่ครับเราก็มาดูไปด้วยกัน การดูพระก็ ใช้วิจารณญาณในการรับดูรับชมนะครับผม นี่ก็คือร่องรอยของธรรมชาติ ด้านหลังขององค์พระ นี่ครับก็จะเป็นรอยครุครุคละคละ จะไม่เรียบตึง บางคนเขาก็เรียกกันว่าเป็นหลังกระเบน นี่ครับพระองค์นี้จะมีรอยลาน รอยแตกลาน ก็จะมีเม็ดมวลสารอยู่หนึ่งชิ้นใหญ่ๆนี่ครับทั่วองค์พระก็จะมีรอยครุครุคละคละ มีการแตกรานไปทั่วองค์พระ น่าจะเกิดจากการที่ พระถูกเก็บไว้ในที่แห้ง พระถูกเก็บไว้ในที่แห้งเมื่อโดนความร้อน มากๆเยอะๆก็จะทำให้พระปริพระแยก แตกลานเนาะครับเนาะ นี่ก็เป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งในการ ใช้ดูพระสมเด็จครับผม อันนี้ก็คือด้านข้างขององค์พระ พระองค์นี้ก็ เมื่อ ทำการตำการบดพระ เข้าที่เข้าทางมานวดมาคลึง แล้วก็มากดเป็นพระ แต่เราก็จะไม่เห็นร่องรอยขอบข้างเท่าไหร่เพราะว่า พระองค์นี้เป็นการ กดการผสมผสานได้ลงตัวเนาะครับเนาะ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นคราบกรุ ถ้าเราสังเกตดูดีๆเนาะครับเนาะ พระองค์นี้เป็นพระลงกรุครับผม หลายท่านก็อาจจะสงสัยบอกว่าพระลงกรุ ทำไมแห้งๆทำไมไม่เปียกไม่ชื้น กรุนี่มันก็มีกรุน้ำกรุแห้งเนาะครับเนาะ กรุแห้งก็คือบางทีก็เขาเรียกว่ากรุเพดานโบสถ์ นี่ครับเราก็จะเห็นคราบกรุ บางทีก็จะเป็นขี้ปวก เป็นอะไรมันขึ้นตามเนื้อพระเนาะครับเนาะ นี่ครับนี่ก็คือคราบกรุถ้าเราดูดีๆนี่ครับ องค์นี้จะถ่ายได้สวยได้ชัดเจน พระยังมีร่องรอยของความสมบูรณ์อยู่เยอะ นี่ครับเราก็มาดูไปด้วยกันนะครับผม นี่ก็คือพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ปรกโพ ปรกโพก็อยู่เย็นเป็นสุข นำความร่มเย็นมาสู่บ้านสู่เรือนเนาะครับเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งแบบหนึ่งพิมพ์ ที่ได้รับความนิยมชมชอบของนัก สะสมพระเครื่องเมืองไทย สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปรกโพ ครับผม